สวัสดีครับ วันนี้พามาชมวัวนะครับ บราห์มันเลือดร้อยนะครับ อีกฟาร์มหนึ่งของเรานะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นนะครับ เป็นเวลาช่วงให้กินอาหารเย็นครับ อาหารที่ใช้เป็นเบทาโกนะครับ สูตร 16% นะครับ เป็นอาหารแม่พันธุ์นะครับ เป็นอาหารเม็ดนะครับ วัวกินดีนะครับ ผสมพรีมิกนะครับ สีขาวๆนี่เป็นพรีมิก วัวกินก็อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้เจ้ามีตังนะครับ ดูแผ่นหลังนะครับ ตัวนี้บีฟมาสเตอร์ครับ หลังออกมากเลยครับ ทำเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ดูแผ่นหลังครับ ตัวนี้ผสมรำให้กินด้วยนะครับ แผ่นหลังอ้วนเต็มเลยนะครับ ตัวนี้วากิวนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดานนะครับ เขียนไว้นะครับว่าคลอดอะไรผสมอะไรยังไงนะครับ คอกช่วงนี้ก็จะแฉะๆหน่อยนะครับ สำหรับช่วงเวลาอาหารเย็นนะครับ มีตัง นี่นะครับ มีตังครับ กล้ามเนื้อเริ่มมานะครับ เป็นท้ายของเขานะครับ พาเข้าไปดู ชัดๆนะครับ ตัวนี้ผสมไปแล้วนะครับ รอผ่านรอบนะครับ ช่วงนี้ตัดหญ้าหมดแล้วนะครับ รองอกตัดอีกรอบหนึ่งครับ น่าจะไม่เกินเดือนหนึ่งก็ได้ตัดแล้วครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าความยาวของคอกนี่ยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวของคอกลงไปนี่ความยาว 12 เมตรนะครับ โดยเราใช้เหล็ก 2 ท่อนนะครับ ท่อนละ 6 เมตรนะครับ ต่อกันนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างระหว่างเสาประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็คือจะห่าง 4 เมตรก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราทำตามโครงเดิมนะครับ โครงเดิมเสาห่าง 5 เมตรก็เอาตามเป็นช่องละ 5 เมตรเลยครับ ตามเสาเลยครับ อันนี้ก็เป็นช่องนะครับ เป็นช่องให้วัวเข้ามากินอาหารนะครับ ก็มีเพื่อนถามมาว่าแล้วทำไมออกตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ออกตรงนี้เพราะว่า กลัวลูกวัวหัวเข้ามาติดนะครับ เป็นอันตรายได้ครับ ก็เลยต้องออกเพิ่มครับ แล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ ประตูเราล็อกไว้นะครับ เพราะว่ากลัววัวมันใช้ลิ้นเลียลิ้นดันออกมาแล้วประตูเปิดนะครับ ถังน้ำวัวนะครับ ที่ไม่เอาถังน้ำวัวไปตั้งท้ายนั้นเพราะว่ามันร้อนนะครับ แดดส่องแล้วน้ำมันจะร้อนนะครับ ส่วนความกว้างของรางอาหารนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็กะเอาพอประมาณนะครับ น่าจะเมตรหนึ่งได้ครับ ทำกว้างๆก็ดีนะครับ เพื่อที่จะว่า วัวเวลามันกินอาหารมันจะสลัด นะครับ ถ้ามันสลัดถ้ารางเราเล็กมันก็จะหกนะครับ ส่วนข้างหน้าเราก็ เทปูนนะครับ ไม่ให้มันแฉะหน้าฝนนะครับ เวลาเราเดินนะครับ ส่วนตัวนี้ทำ ไม่ค่อยดีไปนิดนึงครับ น่าจะเอาหลังคานี่ให้มันยาวกว่านี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ว่าหลังคามันสั้นนะครับ เห็นไหมหลังคาสั้นแล้ว ตอนที่ฝนตกเนี่ยเราเดินเนี่ยน้ำมันจะหยดใส่หัวนะครับ ถ้าทำยาวกว่านี้ก็จะเดินได้ในช่วงฝนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่ได้ฝนตลอดครับ ประมาณนี้นะครับ วัวเขาก็จะนอนหลบฝนตรงนี้นะครับ เวลาที่ฝนตกเขาก็จะหลบในนี้ ช่วงฝนไม่ตกเขาออกไปเดินไปนอนที่ดินนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะชอบนอนกับดินนะครับวัวสัตว์เลี้ยงทั่วแบบ สัตว์เลี้ยงครับ ตามธรรมชาติของเขาเขาก็ชอบอยู่กับดินอยู่แล้วครับ แต่ที่เราทำซีเมนต์ไว้เพื่อที่ว่ามันเก็บกวาดง่ายครับ แล้วก็ ช่วงหน้าฝนนี่มันไม่แฉะนะครับ ส่วนซีเมนต์นี้ที่เห็นมันแตกๆแบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นคอกหมูเก่านะครับโครงสร้างคอกตัวนี้แต่ก่อนเป็นคอกหมูนะครับ เราก็ใช้ซีเมนต์เดิมที่เคยเททำคอกหมูนะครับ จริงๆถ้าสมมติว่าทำใหม่เลยเทถึงเสานี้ก็พอนะครับเทปูนถึงเสานี้ก็พอจะได้ไม่ต้อง เปลืองมากนะครับ เทพอที่ว่าตอนที่เขายืนกินเนี่ยมันไม่แฉะนะครับ ประมาณนี้ครับคอกละ ได้ใส่ไว้ได้ประมาณคอกละ3ตัวเป็นครอบครัวของเขานะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับการเลี้ยงวัว ไม่มีหลักสูตรตายตัวนะครับว่าจะต้องเลี้ยงแบบไหนคอกยังไงนะครับมันก็แล้วแต่คนเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงวัวก็เหมือนเลี้ยงลูกนะครับเราจะเลี้ยง เหมือนคนเลี้ยงลูกก็เลี้ยงแตกต่างกันไปครับ ลูกก็โตเหมือนกันวัวก็เหมือนกันครับเราเลี้ยงวัวก็ตามสไตล์เราเลยครับว่าเราจะเลี้ยงเขาแบบไหนนะครับ ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ตามพื้นที่ตามความถนัดของแต่ละคนนะครับ ก็บราห์มันเลือดร้อยก็ ดีครับ ตามเท่าที่เลี้ยงเขาก็กิน เหมือนลูกผสมนั่นแหละครับ กินเหมือนวัวทั่วไปนะครับ อาจจะกินเยอะกว่านิดหน่อยครับ ข้อแตกต่าง แล้วก็กินช้านะครับ เท่าที่สังเกตดูกับลูกผสมเนี่ยลูกผสมจะกินเร็วกว่านะครับ แต่ว่ามูลค่านะครับมูลค่าในการ จำหน่ายเลือดร้อยก็จะ มีมูลค่าที่สูงกว่านะครับ แต่ก็แลกมาด้วยต้นทุนเริ่มแรก ต้นทุนในการซื้อวัวเลือดร้อยเข้ามาเลี้ยงก็จะสูงกว่าวัวลูกผสมเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีข้อดีก็คือเรื่องพันธุกรรมนะครับ เราพัฒนาพันธุกรรม ต่อยอดของเราไปนะครับ ตามความชอบตามสไตล์นะครับ ครับ การเลี้ยงวัวก็นั่นแหละครับ ตามสไตล์เรานะครับ ว่าเราชอบวัวสไตล์ไหนครับ บางคนชอบวัวยาวครับ บางคนชอบวัวแดง บางคนชอบวัว มีกล้ามเนื้อ บางคนชอบท้ายหนา ตัวลึกอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่สไตล์ของคนมันสนุกตรงที่เราได้พัฒนานะครับ แล้วเห็นวัว ที่เราพัฒนาในแบบของเราเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็มีคน แล้วจะมีความสุขมากกว่านั้นก็คือมีคนชอบวัวสไตล์แบบเดียวกับเรานะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าแล้วเลี้ยงวัวมีกำไรไหมครับ ก็ มีนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยการลงทุนเริ่มแรกของเขานี่จะสูงหน่อยนะครับ ทั้งตัววัวนะครับ แล้วก็โรงเรือน เพราะวัวช่วงนี้ก็แพงครับ อย่างแม่ลูกก็ 40,000 50,000 ขึ้นนะครับ ตอนนี้ลงทุนเริ่มแรก ไหนจะลงทุนคอกอีกนะครับ แปลงหญ้านะครับ ถ้าเราไม่มีแปลงหญ้าเราก็ต้องซื้ออาหารซื้อฟางให้เขานะครับ มันก็เป็นต้นทุนตรงนั้น แต่ว่าถ้าในระยะยาวนี่เราเลี้ยงเขาดี เราสามารถเลี้ยงให้เขามีลูก ให้เราได้ทุกปีได้ขายทุกปีได้ขยายฝูงขึ้นเนี่ย มันก็จะ คืนทุนแล้วก็คืนกำไรให้เรานะครับ แต่นั่นแหละครับ เพราะว่าวัวมันก็ตั้งท้องก็9 เดือนแล้วนะครับ กว่าลูกจะโตกว่าจะได้ตั้งท้องอีกมันก็นานครับ ซึ่งในระยะยาวมันก็ดีนะครับ แต่ว่า ก็ต้องมีคนเลี้ยง เราก็ต้องมีเวลาดูเขาครับ เขาถึงจะให้ลูก ให้เราได้ดีนะครับ ถ้าเราปล่อยเขาปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมันก็นั่นแหละครับ ตามที่เราเลี้ยงครับ เราเลี้ยงเขาดีเขาก็ตอบแทนดี เราเลี้ยงเขาแบบ ทิ้งๆขว้างๆเขาก็ ตอบแทนเราแบบทิ้งๆขว้างๆนั่นแหละครับ ครับก็เลี้ยงไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับอย่าหยุดพัฒนานะครับ ศึกษาปัญหาศึกษาไปว่ามัน มีโรคแบบนี้เราควรรับมือยังไงนะครับ หรือว่าตลาดวัวที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย มันควรจะไปยังไงแบบว่า คือศึกษาเรื่องยาเรื่องโรคนะครับ แล้วก็เรื่องสายพันธุ์ แล้วก็ บางคนนี่มีวัวอยู่แล้วนะครับจากของบรรพบุรุษนะครับเราก็มาดูว่า วัวของบรรพบุรุษเราเนี่ยปู่ย่าตายายที่มีไว้ให้เนี่ยมันควรจะ พัฒนาไปแนวทางไหนนะครับที่ตลาดต้องการนะครับอย่างเช่นบางคน มีวัวพื้นบ้านนะครับ ปู่ย่าตายายเลี้ยงมาแต่ก่อนมีวัวพื้นบ้านเนี่ย เราก็มาดูว่าวัวพื้นบ้านเนี่ยมันควรเข้ากับวัวอะไร ควรจะใช้สายพันธุ์ไหนมาพัฒนานะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เห็นว่าตลาดตอนนี้วัวประเภทนี้แพง เราก็เอามาใส่วัวเราทั้งที่เรา ไม่ได้ศึกษาดูว่าวัวที่เรามีอยู่เนี่ยมันควรจะ พัฒนากับวัวอะไรก่อน ถึงจะตรงตามความต้องการของตลาดนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับต้องศึกษาไปด้วยเลี้ยงไปด้วยนะครับยิ่งมีวัวอยู่แล้วยิ่งดีนะครับได้ศึกษาเรื่องโรค เรื่องพฤติกรรมความเป็นอยู่ของเขานะครับ ยกตัวอย่างนะครับอาจจะ บางคนอาจจะ เห็นด้วยหรือบางคนจะไม่เห็นด้วยนะครับอย่างแนวทางผมอย่างเช่นพวก วัวลูกผสมยุโรปนะครับลูกผสมชาโลเล่แองกัสเนี่ย ผมก็จะพัฒนาไปทางยุโรปเลยนะครับเพราะว่าจะไม่ตัดกลับมาบราห์มันนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลว่าเพราะว่ามันจะไม่ตรงตามลักษณะนะครับ อาจจะดีเรื่อง โครงสร้างที่ดีขึ้นนะครับโครงสร้างที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับจากวัว น้อยๆของเรานะครับ ใส่บราห์มันเข้าไปอะไรเงี้ยโครงสร้างดีขึ้นแต่ว่า ความต้องการของตลาดอาจจะน้อยลง สไตล์ผมก็คือถ้าเป็นพวกชาโลเล่แองกัสก็คือพัฒนาไปทาง นั้นเลยนะครับทางยุโรปเลยส่วนถ้าเป็น วัวพื้นเมืองวัวลูกผสมบราห์มันเนี่ยเราก็ทำใช้บราห์มัน100มาพัฒนาเพื่อ ยกระดับสายเลือดนะครับจดทะเบียนเป็นวัวลูกผสมนะครับ F1 F2 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่จะไม่เอาบราห์มันมาไขว้กับแม่ยุโรปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแนวทางก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆศึกษาไปเรื่อยนะครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการเลี้ยงวัวของผมครับ บรรยากาศนะครับตอนเย็นๆ แพงโกล่านะครับ ยังไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะ ไม่ค่อยได้ปุ๋ยนะครับ ก็ต้องใส่ปุ๋ย บำรุงกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมนะครับ ประมาณนี้นะครับศรีสุขฟาร์มนะครับ เป็น อีกที่หนึ่งครับศรีสุขฟาร์มอีกที่หนึ่งที่ใช้เลี้ยง ที่นี่เราเลี้ยงบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ส่วน มีอีกที่หนึ่งนะครับ แปลงใหญ่นั้นเราเลี้ยงเป็นลูกผสมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวว่างๆจะพาไปชม ที่ฟาร์มใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ